สวัสดีค่ะ แนนสิริพรนะคะ รายงานตัวกันเช่นเคยค่ะ กับรายการ One Day with ซี อี โอ นะคะ พบกันแบบนี้เช่นเคยนะคะ ทุกวันจันทร์ และก็วันพุธในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงค่ะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่บริษัท Synnex ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ต้องบอกว่าที่นี่เป็นบริษัทหนึ่งที่ใหญ่ในประเทศไทยเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ เป็นแบบ one stop service ด้วยค่ะ วันนี้จะมาดูค่ะว่ามีสินค้าและก็บริการอะไรกันบ้างนะคะ ทาง Synnex ที่จะสามารถให้ผู้บริโภคได้นำไปใช้งานกัน รวมถึงจะไปพบกับประวัติส่วนตัวของผู้บริหารค่ะ คุณสุพันธุ์มงคลสุธี ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทนี้ค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ ขึ้นดูข้างบนกันค่ะเขาบอกว่าเป็นร้านต้นแบบของบริษัท Synnex ซึ่งไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะว่าจะเกิดขึ้นกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่โตขนาดนี้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้รายการ One Day with ซี อี โอ มีโอกาสได้พาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับผู้บริหารในบริษัทมหาชนเป็นเทปแรกครับ และบริษัทนี้ก็เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นอันดับหนึ่งในวงการไอทีกับบริษัท Synnex ประเทศไทยจำกัดมหาชน ซึ่งประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ ระบบสารสนเทศ และวัสดุสิ้นเปลืองที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ โดยบริษัท Synnex นั้นยังเป็นผู้แทนจำหน่ายสินค้าจากผู้ผลิตชั้นนำระดับโลกมากมาย และมีฐานลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการคอมพิวเตอร์ ทั้งที่เป็นร้านค้าปลีกและร้านค้าส่งทั่วประเทศ รวมถึงยังเป็นผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ ภายใต้เครื่องหมายการค้าของตัวเองในแบรนด์ lemel และนอกจากจะเป็นผู้ผลิตและเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าที่ผมว่ามาแล้วนั้น Synnex เองยังมีบริการหลังการขายที่มุ่งเน้นการให้บริการลูกค้าได้อย่างครบวงจร เพื่อตอบสนองความพึงพอใจสูงสุด นับตั้งแต่การให้คำปรึกษาก่อน และระหว่างการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า โดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านผ่านระบบฮอตไลน์ รวมถึงบริการหลังการขายที่มั่นใจได้ด้วยสัญลักษณ์ Trusted by Synnex ที่ติดบนสินค้าทุกชิ้นเพื่อให้เชื่อมั่นได้ว่าจะได้รับผลิตภัณฑ์และบริการมาตรฐาน วันนี้ครับคุณแนนจะพาพวกเราไปทำความรู้จักกับบริษัทนี้กันอย่างเจาะลึก ตั้งแต่ความเป็นมาที่เหลือเชื่อ รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ และที่พลาดไม่ได้ก็คือ วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหารชาวไทยท่านนี้ คุณสุพันธุ์มงคลสุธี ที่ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Synnex ประเทศไทยจำกัดมหาชน แห่งนี้นี่เองแหละครับ
คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะร้านเครื่องเขียนแต้เกียงเซ้งค่ะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะที่สามารถต่อยอดมาจนกลายเป็นบริษัท Synnex ประเทศไทยจำกัดมหาชนได้ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะจะมาพูดคุยกับคุณสุพันธ์ว่าทิศทางการเดินทางค่ะตั้งแต่ร้านเครื่องเขียนตึกแถวแบบนี้กลายมาเป็นบริษัทใหญ่แบบจำกัดมหาชนแบบนี้ได้อย่างไรค่ะติดตามได้ในรายการวันนี้ค่ะ
เมื่อธุรกิจโตนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องการการใช้เงิน
อือฮึ
การระดมทุน
ค่ะ
การเข้าตลาดทรัพย์หนึ่งเราเองเนี่ยก็เพิ่มทุน
ค่ะ
เพื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์ เพื่อให้กับผู้ถือหุ้นภาคเอกชนนะครับ เพื่อให้เขาได้มีโอกาสในลงทุนในบริษัทที่มีโอกาสเติบโต สิ่งหนึ่งก็คือบริษัทที่อยู่ในตลาดทรัพย์แต่ต้องทำ ซี จี พอสมควร มีนโยบายที่การลงทุนการเติบโตที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นืส่วนนี้ก็จะทำให้สถาบันการเงินเนี่ยไว้วางใจเรา
อ ม